สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ตอนนี้คนกำลังเข้ามางานนะครับ พี่น้องมากินมาทานนำพ่อใหญ่ซีบูนะครับอยู่บ้าน คนกำลังเข้ามานะครับ ตอนนี้นะครับ ทางแม่ครัวก็กำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับจานหลอยก็นั่งอยู่กับน้องชายนี่ล่ะเพิ่นมาซอยงานถ่าจานอึ่งอยู่เออสบายดีถ่าจานอึ่งอยู่จานอึ่งกำลังมา <laughs> นั่งเบิ่งงานนำเพิ่นนะครับ พี่น้องเพิ่นกำลังมากินมาทานนำนะครับ ผู้วายชนกับพ่อใหญ่นะครับ ตั้งพี่แน่พี่น้อง ทั้งไทยทั้งลาว แต่พาเพิ่นไปเลาะจะข้าวก็ได้อพาพี่น้องไปเบิ่งแม่ครัวไปเบิ่งทางในเฮือนก็เด้อทางถ่ายอยู่นี่เด้อจะได้หมออึ่งมา จะได้จานอึ่งมา เดี๋ยวให้น้องนั่งถ่ายอยู่นี่ได้เข้าไปเบิ่งในงานจะข้าวก่อนเบิ่งบรรยากาศ งาน ขาวดำพ่อใหญ่นะครับ โอ้ย อาบน้ำกลับมา โอ้แล้วเบิ่ละบ่ทีมงานพ่อครัวแม่ครัวเฮา บ่ ย่างหมูเนาะย่างหมูเนาะ โดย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  โอ้ พ่อครัวไว้สรุ่นเฮาแน่นอนเลย สับกันข้าวเดียวเรียบร้อยเลย เอาลงถังแล้วบ่ยาย เออ พี่น้องกำลังพี่น้องกำลังมากินมาทานน้ำพอดีละเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มาได้มื้ออื่นเช้าอีกเด้บัดนี่ โดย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  ถ้าแต่หมูแต่ว่าตอนนี้ท่านนี่กำลัง ลาบลาบปลายางอยู่ทั้งนี่ นี่ปลายางกำลังย่ำปลายางอยู่โอ้บักฮุ่งบ่ <laughs> ปลายางปลายาง
พยางกับแม่น
ตำบักฮุ่งนี่ขายดี นี่บ่ว่าอยู่ไส บ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวตำบักฮุ่งขายดีอีหลีปลาแดกนงๆแห้งเสียบ
ไผนอ
หึ
ไผนอ
ไผสัตว์อะเบิ่งดีๆดู นั่งคุยกับแม่ล่ะนั่งคุยกับแม่ข่อยละเห็นข่อยละจื้อข่อยได้บ่เอา
เออสมบ่
นั่น
ฮะ
นั่นจังซั่นแหล้ว <laughs>
อันหมอไหมมาอยู่บ่
มามามาทั้งสอง
มาไปทั้งสองเออสองคนไผแน่มาน่ะ
ครับ ไอ้อึงข่อยจันเตี้ย ยายไหมยายสม หาคนครับ
มีเท่านั้นเหรอสิมาแต่ไสอีก
กัดซุ่มนั่นมันก็ค่าลูกน้อยลูกเล็กมันก็มายากก็เลยบ่เอามาซุ่มลูกซุ่มหลานก็ดิแม่นครับแม่นคันว่าน่ะไล่ก็อยู่กรุงเทพพุ่น
กรุงเทพดิ
แม่นเพิ่น ยากหลายทั้งพุ่นก็ดี
มันไกลมากกับโพด
อืม น่ะไล่เสียบนท่านแอผัวเพิ่นพากันเฮ็ดร้านแออยู่ปิดร้านบ่ได้ทั้งพุ่น ก็เลยให้ตัวแทนทั้งนี้มา ฝากมากินมาทานน้ำพ่อใหญ่ละละ แผนกแม่ครัวทางนี้กำลังหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ดแนวกินแนวอยาก ถ้า เนาะนี่ก็ยังว่าโอ้ยมันก็บ่ลื่นกันดอกครับอยู่บ้านนะแม่เอ้ย บ่ลื่นกันครับอยู่บ้าน ยามเป็นงานเป็นการกันแนวนี่ล่ะคือกัน อืม ขางัวขาหมูจังซี่คือกันนี่ล่ะขาเป็ดขาไก่ ยำบักฮุงบักหอยคือกันนี่ล่ะ
พูดต่าง
อืมผู้ไปผู้มาก็กินข้าวกินน้ำ คือกัน
น้อยลุงบ่แพง บ่ได้เงินน้ำลุงแท้
โอ้ยมองตำบักฮุงแม่คือโพดแท้ตำเองตั้งแต่เบิดมือเบิดเว้นเลยนี่ตำบักฮุงอยู่นี่เบิดมือเบิดเว้นเลยเห็นบ่ผู้สาวตำให้พร้อมตำแซ่บคือหยังเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนเลย เลยจะได้เป็นดาราช่องหลอย ชาแนลละบาทนี่ เอาตำลูกสาวตำ เบิดมือเบิดคืนเลยตำบักฮุงนี่ กำจนได้กล้าม มีกล้ามเลยเฮาเบิ่งที่ปลาแดกปูบักใหญ่นึง
ใหญ่เยอะ
เบิดจักปุกเลยนี่ โอ้ยปลาแดกนงๆหอมขนาดพี่น้องนี่ โอ้ยคักคักคัก เอาบ่เจ้าจะโคกบ่ บ่กระเดาสั่งนะเด้อนั่นผู้สาวตำให้เสียบเด้ นัวนัวเอาผู้ใดปิดไฟบาดเนี่ย เออมาแล้วมาแล้ว อ่ะ พี่น้องป้องปลายผู้รักผู้ใหญ่ ที่กำลังเข้ามานะครับมากินมาทานน้ำพ่อใหญ่ เอาบุญหลายสายยาวพ่อใหญ่เฮานี่กะ บ่ลืนกันดอกกับบ้านทั้งพุ่นนะครับกะซอยงานซอยการกันคือกันนะครับ วัฒนธรรมเดียวกันอย่าพี่น้องมืออื่น จังสิแม่นมือ
สายจวดสายจวดสปปลาวสายจวด
สายจวดสายจวด <laughs> มืออื่นจังสิได้ ลงไปส่งพ่อใหญ่นะครับพุ่นละทั้งนี้ก็สิเป็นผีภาษา นะครับทั้ง บ้านเฮาก็สิเข้าวัดแน่นะครับทั้งนี้เพิ่นก็ลงภาษานะครับ กินข้าวกินน้ำกินข้าวกินน้ำแม่เอ้ย ใส่ละทั้งในบัดนี่ เออทั้งในก็หลายอยู่แน่มาแล้วบ่ ถามหาอยู่ จานอึ่งอ่ะ จานอึ่งถ้วยอึ่งกะละมังอึ่งแน่ไม่ใหญ่ก็มานำ เออเอา ยายไหมจื้อได้บ่นั่น จื้อได้อยู่บ่ยายไหมเจ้าจื้อแม่ยายปุ่นอยู่บ่ นั่นจังซั่นแล้ว แม่ยายปุ่นพ่อใหญ่แสงเดือน นั่นจักแต่ซื่อบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ อืม
เอากะสิจะเจออยู่ไหมน่ะ
อืม เห็นแล้วบ่ยายสมเห็นกันแล้วบ่กับยายสม
เอื้อยสมบอก
น้องน้อง
น้องสมแล้วเนาะ
อืมน้องสม
ไหม
อืม
เลี้ยงสะมาหลงอีหลังคือหลง
กินข้าวไป หมอจอยนั่งถ่ายอยู่ข้างนอก ได้เขาแต่งบ่ข้าวให้ มาฮอดแล้วก็กินข้าวกินน้ำก่อนเฮา
เป็นเด็กน้อย
ยายไหม ยายไหมตะกี้ก็สิน้อยๆนึงติเนาะแม่ป้า น้อยๆนึงเด้อนี่ตะกี้น้อยๆแล้วอืม แต่แล่นเต้นๆห้าคน ยายสมเออหลานบัดนี้เตืองผู้นึง เห็นกันแล้วบ่ครับยายสมนั่น นี่นั่งอ่านตามอยู่นี่ อืม โอ้ พ่อใหญ่แล้วขาแข็งไปบ่ได้บ่คล่องคือเจ้าสำนักยายสมนั่นย่างจู่ๆจ้าๆปานพ่อใหญ่สิบูเด้ ยายสมน่ะ อ้าวลูกหลานก็สิอยู่นำ มื้ออื่นก็สิไปส่งพ่อใหญ่ขึ้นสวรรค์พุ่นละจังสิได้พากันเมื่อ เออผู้ใดก็มีเวียกมีงานเนาะก็มาเบิ่งมาแย่งนำกันล่ะพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่สิบูพ่อใหญ่สิบูพ่อใหญ่เพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยเด้พี่น้องถ้าบอกง่ายๆเพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อย คันสิเทือบสาวลาวเรื่องก็เพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยๆแต่เป็นเด็กน้อยเพิ่นก็ยำข้าวป้อนพุ่นล่ะไป พ่อใหญ่สิบูนี่ เพิ่นก็เป็นผู้เลี้ยงจานหลอยมาอีกผู้หนึงคือกัน <coughs> ยำข้าวใส่ปากป้อนกันพุ่นละคันสิเว้า ตาม อีตำกออืม จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเออ แม่งเว้าได้กูจังจักว่าคันเพิ่นเห็นผู้เดียวบ่จักเออใช้ว่ากินข้าวกินน้ำใช้กินข้าวกินน้ำ
บ่ <laughs> พากันไปเฮ็ดเสียนงัวหัวตะมา
อืม
เออก็เลยมาพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในงาน
เออ
อืมคน คนหลายสายยาวพอใหญ่คนมาหลายหลาย
เออ
กำลังมาบ่ทันเบิดงานเด้นี่
อื่นแห่งหลายอื่นหลายได้เลย
มื้ออื่นแห้งหลายมื้ออื่นลงป่า
อืม
เนาะอืม
อื่นหลาย
หมูเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสิออกมาน้ำก้นตอนนี้เอางัวมาแล้วล่ะ
แม่ตัวบ่เว้าบ่จัก
บ่
บ่
ข่อยคือมาเรื่อยอยู่คือบ่จือ
เนี่ยบ่เห็นจักเทื่อเนาะของวงแสงเดือนก็บ่ได้ไปไกลจักเทื่อ
บ่โอ้ นั่นๆๆๆจังซั่นแหล้ว
บ่ได้ไป
<laughs>
เขา มา
อ่า
วันมันมาว่างั้นนี่ ไปวันก็บ่จื้อ
บ่จือกันดอก
อืมบ่แล้วบ่ได้จื้อแล้วคันแม่โตมาเว้ายังบ่จื้อเด้
เนาะ จ้า
ไผว่าไปกินข้าวกินน้ำ
<laughs> ครับ เออ <laughs> ผู้เฒ่า สืบสาวเล่าเรื่องกันนะครับอดีต ตั้งแต่น้อยๆ จื้อข่อยนะที่เจ้าก็ดี
ผู้เฒ่านั่นบ่จื้อเด็กน้อย
เออ จ้าจ้าเห็นแล้วบัดนี้จื้อได้แล้วบัดนี้ตะกี้มันน้อยมันจื้อบ่ได้ เนาะแม่เนาะ
เพิ่นว่ามาโตมาอยู่ที่แต่เหิงเลยเหิงก็บ่จื้อแล้วบ่
อืม เที่ยวไปเที่ยวมาบ่ได้มาอยู่ประจำหรอกเที่ยวไปเที่ยวมาอืม เที่ยวไปเที่ยวมากันว่างก็มาเล่น <laughs>
โอ้ย
เอากินข้าวก่อนแม่กินข้าวก่อน อ่ะโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตเอาซ้ำนี้เนาะเพราะได้พี่น้องเบิ่งนำกัน ประเพณีวัฒนธรรมกับบ่ลืนกันนะครับบ้านเฮาบ้านเพิ่นบ้านตัวซื้อว่าบ้านเดียวกัน บ้านเดียวกันตัวน้ำโขงขันหน่อยเดียวนึง อืม จ้า เอาย่ำมาคง ซอยกันทั้งในแม่ครัว หาแตงปลาเขาให้ทั้งคุณก่อนบัดนี้ใส่ละจานอึง แม่ป้า พ่อลุง กินข้าวกินน้ำก่อนอ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ปิดท้ายด้วยแม่ค้าตำบักหุ่ง ปิดแล้วจ้าแซ่บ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 นัวๆใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ตำบักหุ่ง